สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำซอสมะพร้าวนะคะ ซึ่งสามารถไว้ใช้กับขนมหลายอย่าง ครูแดงทดลองมาให้แล้วนะคะ นี่ลองดูสี สีสวยนี่ครูแดงจะทำชิฟฟ่อนชิ้นเล็กๆนะคะสำหรับไปให้เด็กทานหรือเป็นขนมเบรกนะคะ ก็ใส่ชิฟฟ่อนใบเตยลงไป แล้วก็ใส่หน้าซอสมะพร้าวเนี่ย จะหวานแล้วก็หวานน้อยๆนะคะ แล้วก็หอมใบเตย หอมเนยนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอเรากวนดีๆแล้วเขาก็จะอยู่บนชิ้นขนมเลย แบบนี้นะคะใส่ใบเตยเป็นนิดนึง แบบนี้ก็ได้เป็นขนมเบรกที่เปิดมาแล้วหอมเลยนะคะ แล้วก็แม็กแบบนี้ใส่เป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้นะคะ นี่คืออย่างหนึ่งที่สามารถใช้ในส่วนนี้ได้ นี่เห็นไหมคะครูแดงทำจะน่าทานนะคะ แล้วก็แถมช้อนให้เขาด้วย อีกอย่างหนึ่งใส่ในชิฟฟ่อนนะคะ ใส่ด้านในแล้วก็เทิร์นด้านนอก ด้านนอกเป็นมะพร้าวสดนะคะ ด้านในเป็นซอสมะพร้าว อันนี้ใหม่เลยครูแดงแช่ฟรีซเข้าไว้ ก็ลองทำให้ดูนะคะ นี่เป็นข้าวหลามในถ้วยคัพเค้กนะคะ พอข้าวหลามสุกดีแล้ว เราก็เอาส่วนของซอสมะพร้าวเนี่ยโรยด้านบนแทนกะทินะคะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนของเนย มีส่วนของกะทิมากมาย น่าทานนะคะ ลองจดสูตรแล้วก็เซฟไว้เลย รู้จักครูแดงก่อนเป็นครูที่ออกมาเผยแพร่นะคะ สูตรต่างๆ คราวนี้สูตรของครูแดงเป็นสูตรที่ได้จากการทดลองนะคะ จะมีคำว่าตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คลิกลงไปจะเจอสูตรนะคะ มาดูกันครูแดงใช้สูตรใหญ่นะคะ เป็นมะพร้าวอ่อนที่แบบไม่ใช่อ่อนมากนะคะ รวมๆกันไป มีน้ำตาลทรายขาว มีเนยสด มีส่วนของแป้งกวนไส้นะคะ ผสมกับน้ำมะพร้าว มีเกลือ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวล้วนนะคะ โดยใช้มะพร้าวน้ำหอม เนื้อก็เอาไปใส่ในตัวมัน เสร็จแล้วใช้มะพร้าวกะทิ กะทิขวด เรามาดูกันว่าทำอย่างไร เราใส่น้ำมะพร้าวลงไป ยังไม่ต้องตั้งไฟนะคะ ใส่ใบเตยไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ถ้าใช้น้ำตาลทรายขาวเนี่ย สีของตัวซอสของเราจะสวยนะคะ จะขาว ที่ใส่ใบเตยเพราะว่าใบเตยเนี่ย เป็นกลิ่นของมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เราก็เอาตั้งก่อน ต้มใบเตยกับน้ำมะพร้าวเนี่ย ให้ส่วนของกลิ่นใบเตยเข้าไป น้ำมะพร้าว จะทำให้ตัวซอสของเรามีกลิ่นหอม พอเปิดกล่องออกมาเนี่ย จะหอมเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้มไปสักพักหนึ่ง แล้วเราก็เอาใบเตยออก ใบเตยก็สัก สามสี่ ใบก็ได้แล้วนะคะ แดงชอบทำขนมที่มี ใบเตยเป็นไทยๆนะคะ แม้แต่ขนมฝรั่งก็ ใช้ใบเตยก็มีกลิ่นหอมของเขา พอให้เดือดดีแล้วเหตุผลที่ใส่มะพร้าวไปก่อน คือมะพร้าวของเราเนี่ยสำหรับคนทำขนมเนี่ย ก็จะขูด แล้วก็มันแข็งบ้างอ่อนบ้างนะคะ ก็ต้องเอามาต้มก่อน ข้อที่สองคือฆ่าเชื้อ ทำให้มะพร้าวของเราเนี่ย ไม่เสียง่าย ซอสไม่เสียง่ายนะคะ ถ้าไปใส่ทีหลังเนี่ยมันเอาปรุงไปแล้วแล้วก็ใส่เนี่ย มันไม่ได้ฆ่าเชื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราต้องต้มให้เดือดเลย ให้เขานุ่มด้วย เหตุผลคือให้นุ่มแล้วก็ ฆ่าเชื้อไม่ให้เขาบูดง่ายนะคะ นี่ไม่ต้องกลัว เขาจะสีเปลี่ยนนะคะ เนี่ยต้มเขาสักพักหนึ่งที่แข็งๆเนี่ยมันก็จะนุ่มลงได้ ไม่ต้องเลือกเอาเฉพาะอ่อนๆเลย บางครั้งมะพร้าวเราก็ ซื้อมานี่มัน เป็นสวนชาวบ้านบ้างอะไรเนี่ย มันก็เนื้อไม่ได้มาตรฐานนะคะ ใส่ มะพร้าวสำเร็จรูปลงไป หนึ่งขวดเลยนะคะ นี่เป็นสูตรใหญ่เดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ค่ะ พอใส่มะพร้าวลงไปแล้วเนี่ย อย่าเคี่ยวนานนะคะ เราผ่านการเคี่ยว ตัวเนื้อมะพร้าวไปแล้ว ส่วน ตัวมะพร้าวที่เป็นกะทิเนี่ยจะเคี่ยวไม่นานนะคะ แป๊บเดียว ส่วนของแป้งกวนไส้เนี่ย แป้งกวนไส้จะดีตรงไม่คืนตัว แล้วก็ มันเขาทำมาเพื่อกวนไส้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้แป้งข้าวโพดใช้แป้งมันได้ แต่ไม่เหมือนนะคะ ลองไปซื้อตามร้านอุปกรณ์เนี่ยเขามีขาย น้ำที่ใส่เนี่ยเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ ไม่มีก็ใช้ น้ำเปล่าได้นะคะ ต้องใส่ให้หมดนะคะ นี่ครูแดงทำคนเดียวก็จะต้องหยุดคนก่อน ถ้าไม่คนเนี่ยเขาจะเป็นปึกๆ อันนี้เป็นนะคะ แต่ว่าเราก็แก้ปัญหาโดยการใช้ ส้อมใช้ไอตัวกวนเนี่ยมาขยี้ขยี้เขาหน่อย แล้วก็เอาแน่ๆข้างหม้อเขาก็จะหลุด นะเขาก็จะไม่เป็นปึกนะคะ เนี่ยในขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวครูแดงก็ใส่ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ถึงจะพอดีกัน สัดส่วนของแป้งและน้ำจะพอดีนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็เคี่ยวเข้าไป ก็คอยดูเนี่ยเริ่มข้นแล้วนะคะ นี่การดูเนี่ย แบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่า พอเขาเย็นเนี่ยเขาจะมีความข้นหนืดอีกนะคะ อันเนี้ยใครลองทำครั้งแรกเป็นอย่างนี้ครั้งสองก็จะรู้นะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้ ถ้าทิ้งไว้ให้เย็นยังไม่ถึงกับเย็นดีเราก็ใส่ เนยสดลง อันนี้ครูแดงไม่ได้ใช้เนยสดจริงๆนะคะ เราเรียกเป็น อ่า เป็นเนยที่ เนยผสมนะคะ แต่ว่าเป็นที่ดีกลิ่นหอม เป็นของยี่ห้อพวก ดังๆนะคะ แต่ว่าราคาถูกลงหน่อย ก็ใช้ได้เลย แล้วก็ไปเอาชนิดที่เขาต้องแช่ตู้เย็น เป็นบัตเตอร์ผสมนะคะ พอใส่ไปแล้วก็คน ต้องคนให้เขาเข้า ต้องใส่ตอนที่เขาร้อนนะคะ ปรุงจากเตามาก็ใส่เลย เนี่ยแล้วคนให้เขาเข้าเนื้อ สีเหลืองเนี่ยจะไม่เห็นเลยนะคะ เขาจะเข้าในเนื้อของ อ่า ตัวซอสก็เป็นครีมเลย วันนี้ที่ครูแดงทำเยอะเนี่ย ครูแดงจะทำ อ่า ทำเป็นอันเล็กๆสำหรับไปเลี้ยงเด็กๆ ไปเลี้ยงแขกอะไรแบบนี้ที่แบบ อ่า เป็นจัดเบรก ไม่ต้องการชิ้นใหญ่นัก แล้วก็มีช้อนให้มีอะไรแบบนี้นะคะ เป็นชิฟฟ่อนใบเตยด้านข้าง แล้วสามารถที่จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะ แช่ฟรีซไว้ได้ นี่ลักษณะที่เย็นแล้วจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาจะมีความ หนึบขึ้น อ่า นี่นะคะ นี่สวย เอาไว้ใส่ในชิฟฟ่อนนะเนี่ย ชิฟฟ่อนนี้ครูแดงใส่ตรงกลางนะคะ เป็นไส้ นี่เอามาใส่ข้าวหลาม นะ ข้าวหลามในถ้วยกระดาษนะคะ ใส่ด้านบนสวยเลย ลองทำกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบ ช่วยติดตามหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ